เพลงช้าสักหน่อยแล้วกันเนาะ นะ วัยรุ่นวัยรุ่นไป คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล ทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร ด้วยใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนหินที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเยียวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือน ที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันเยียวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุข ใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสายให้รอยช้ำจางหายให้สายความสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมไม่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณครับครับเพลงคลื่นนะ แต่เป็นแบบสู้ค่ะสู้แบบพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับเพลงสีแรกแบบนี้นะฮะ ตอนแรกจับไม่ถูกเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังจับไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับนะฮะ จับไม่ถูกแล้วก็ร้อง นั่งคนเดียวแล้วก็ผิดอยู่คนเดียวนะนั่นแหละ ไม่เป็นไรขอเพลงได้ป่ะให้ได้เอาสิ ถูกก็ติดใครเนี่ยติดใคร แม่ละแม่จ๋า ไป ลูกสาวลูกสาวลืม ลูกสาว ยังไงเรา รักแค่ตายหมดแล้ว มีรักหนึ่งเดินครึ่ง ทาง ต้องมาร้างอับปางแยกทางไปได้ ไม่ ปราณีเปลี่ยนแฟนเศรษฐีหน้าใหม่ ปล่อยฉันระท มองไม่ทุกหัวใจ ไร้วิญญาณ ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญลูกสาวได้ครับ สาว ขอเพลงหน่อยจ้า ดาวมีไว้เบิกด้วยแต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึงดอกเดินหัวใจของน้อง ไม่ทันแล้วเอากลับเนี่ย เอามาแม่จะขออะไร สาริกาไร้ลานนะ ลองท่อนที่เคยร้องให้แม่ฟังท่อนไหนวะ ท่อนที่เราเคยร้องอะ ร้องไปเถอะนะ จำไม่ได้แม่ทั้งคู่เลยจำไม่ได้ จำได้ไหม ฮะ ขอสุดท้าย ไม่จริงอ่ะ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมิน พลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สา ริกา ร้องทำไมเรา ร้องทำไม ไม่ร้องไม่ร้อง ร้องไม่ร้อง ร้องไม่ร้อง นี่ผสมอบพอนี่ ไม่ต้องอบพออบภูเก็ตดีกว่า พื้นที่เยอะดี พื้นที่ใช้สอยเยอะ นะ บาปกรรมครูบาอาจารย์ นะไม่ทันแล้วล่ะ ไม่เป็นไรตกไปก็เจอเพื่อนพวกไอ้ตรงไปตอบก็อยู่ข้างล่าง